เจริญพรโยมวันนี้อาตมามาอยู่ที่ กาญจนบุรีนะวันนี้นำอุปกรณ์แล้วก็สิ่งของนะฮะข้าวสารอาหารแห้งใดๆนะฮะมาช่วยเหลือท่านอาจารย์ปลัดวิสรุตนะฮะท่านอาจารย์ปลัดท่านทำครัวกลางนะครับพระอาจารย์ทำครัวกลางเราไม่ทิ้งกันนะฮะก็คือเปิดโรงครัวของวัดเนี่ย เป็นครัวกลางเพื่อชุมชนนะฮะช่วยเหลือญาติโยมที่กักตัวนะฮะกลุ่มเสี่ยงที่กักตัวแล้วก็ที่ติดเชื้อโควิดด้วยนะฮะแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยอาตมาได้นำอาหารอะไรต่างๆไปมอบให้ท่านอาจารย์ปลัดแล้วนะฮะก็มีชุด พี พี อี มียาฟ้าทลายโจรด้วยนะฮะแล้วก็มีข้าวสารอาหารแห้งจำนวนหนึ่งทีนี้ไหนๆก็ได้มาเยี่ยมพระอาจารย์แล้วนะฮะมาให้กำลังใจพระอาจารย์ก็เลย ลงพื้นที่ร่วมกับพระอาจารย์ด้วยเลยนะฮะมาดูว่าพระอาจารย์ทำงานยังไงนะครับพระอาจารย์ครับ
เป็นเป็นจังหวะพอดีที่วันนี้มีกลุ่มเสี่ยงใหม่เข้ามาซึ่ง
<laughs> ครับ อ๋อกลุ่มเสี่ยงเพิ่มแล้วครับพระอาจารย์
ก็คือมีคนติดติดกี่คนนะวันนี้โยม วันวันนี้วันนี้ที่ติดที่ติดไปแล้วอ่ะ ที่ติดไปแล้วสอง
สองครับ
แล้วสิบหกหลังคาเรือนเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงที่สัมผัส
กลุ่มเสี่ยงอืม
คือออกไปไหน เอ่อมีมีกิจกรรมร่วมกันนะฮะเพราะนั้นพอสองคนที่ว่าติดปุ๊บเนี่ย
ครับ
บ้านที่สัมผัสกันเนี่ยก็ต้องกักตัวทั้งหมดเลย
โอ้
เพราะนั้นโรงครัวของเราเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยพอบ้านไหนกักตัวเนี่ย เราก็จะนำน้ำข้าวสาร
อ่ามาดูฮะใกล้ๆนะฮะ
ไข่ มาม่านะครับเครื่องใช้เครื่องใช้ที่เบื้องต้นนะเอามาให้เขาก่อนเพราะนโยบายของเราเนี่ยคือพวกข้าวสารไข่เนี่ยให้เขากินในมื้อเช้า
ต่างๆ อ๋อ
นะครับแล้วก็มื้อเที่ยงก็หุงข้าวไว้
ครับ
เราจะนำกับข้าวมาให้
อ๋อคือครัวกลางของพระอาจารย์เนี่ยทำเฉพาะกับข้าว
กับข้าว
แต่ว่าก่อนจะทำกับข้าวคืออันนี้มาส่งก่อนให้เขามีข้าวสารหุงไว้ที่บ้าน
อ่ะให้โยมหุงเอง ใช่ใช่
นะแล้วเดี๋ยวช่วงเที่ยงกับช่วงเย็น
ที่วัดจะมี
ที่วัดก็จะทำลงลงทานคือทำเปิดโรงครัวแล้วก็ให้ผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ลงทานให้ ผู้ ผู้ใหญ่บ้านอสมประสานงาน
ครับ
คือวิ่งไปที่วัดแล้วมาวางไว้ตามบ้านก็คือจะให้แต่ละบ้านเนี่ย วางเก้าอี้ไว้หน้าบ้านอย่างนี้ คือมีระยะ
คือไม่ให้เขามารับไม่ได้ให้เขามารับแต่ว่าเราเอาของมาให้ก็แจ้งเขาว่ามาให้เดี๋ยวเราวางไว้พอเราไปเสร็จแล้วก็ให้เขามายกของไป
อ่า แม่ก็มารับ จะมาให้ ใช่ใช่
อย่างนี้นะครับ
ครับ
อ๋ออ่ะไป
อันนี้ก็หนึ่งหลังนะมันติดติดเลย
อันนี้หนึ่งหลังนะฮะเมื่อกี้เราไปมาแล้วสามหลังนะฮะโยมไม่ได้ถ่ายไม่ได้อัดวิดีโอให้ดูเฉยๆนะฮะก็จะมีวิธีการอย่างนี้นะฮะ
อืม
ผู้ใหญ่ท่านก็จะเอาของมาวาง
อันนี้อยู่อยู่ติดกันหมดเขามีไร่อยู่หลังบ้าน ก็ยังโชคดีที่พอมีไร่หลังบ้านเขาก็จะทำไร่ก็คือไม่ไปไหน
อ๋อครับ ครับ
อยู่แค่ตรงนี้แหละในขอบเขตเขา
อืมอันนี้ก็คือของที่ให้ก็เยอะนะครับ
ครับ ครับก็คือเบื้องต้นเดี๋ยวเราจะมีเติมอีกเรื่อยๆ
เนี่ย อาจารย์ก็แจ้งโยมฮะมีอะไร
เราจะ ใช่ อันนี้ก็เป็นฟ้าทลายโจรที่ท่านอาจารย์มหาไพวันนำมามอบนะครับนี่ฟ้าทลายโจรเนี่ยคุณโยมท่านอาจารย์มหาไพวันนำมามอบรวมถึงพวกมามุงมาม่าข้าวสารด้วยในวันนี้
ครับ
ถ้าโยมมีอาการไข้ โยมค่อยกิน ยังไงนะอาจารย์
ครับ สี่เมตรครับ
สี่เม็ดหลังอาหารนะฮะคุณโยม ของใช้ส่วนตัวเนี่ยถ้าเกิดขาดเหลืออะไรบอกได้เลยนะฮะ ก็คุณโยมไม่ได้กักตัวเพื่อ จะได้สบายใจในชุมชน นะ ก็ขออนุโมทนาท่านอาจารย์มหาไพวันด้วยวันนี้มาพอดีเลยนะ
โยมก็ดูแลตัวเองดีๆนะดูแลตัวเองด้วยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวช่วงอะไรนะช่วงเที่ยงกับช่วงเย็นก็จะมีอาหารมาส่ง
มีข้าวมาให้
นะเดี๋ยวเขาทำอาหารมาส่ง
เดี๋ยวผู้ใหญ่จะวิ่งมาเอา นะคุณโยม
จนฝ่ายโยมจะหายดี
ครบสิบสี่วัน
นะฮะ สิบสี่วัน
จ้ะเดี๋ยวเราเดินไปบ้านนู้นต่อเนาะ
อันนี้ก็คือหลังแรกนะฮะโอเค นี่นะฮะก็จะวางไว้งี้นะโยมนะเนี่ยเดี๋ยวพอเราไปแล้วเดี๋ยวโยมเขาก็จะมาเอาอาหาร นะฮะ
คือยังดีเป็นความโชคดีดีกว่าในกรุงเทพนะเพราะว่าต้องทำงานแต่บ้านเนี้ยที่กลุ่มเสี่ยงก็คือมีไร่อยู่หลังบ้านนี่แหละ
ต่อ ครับ อ๋อคือ
การทำกันหลังบ้าน
แถวนี้เป็นไร่หมดเลยนะครับอาจารย์
ใช่ครับเป็นไร่อ้อยไร่มันไร่ผัก
อืมไร่อ้อย อ่าท่านเข้าไปข้างหน้าฮะไปนำไปอยู่ข้างหน้าฮะ นี่นะฮะ อันนี้ก็คือติดกันเราก็เลยเดินได้นะครับ
ใช่ครับ
อ่า ที่ที่ ที่พระอาจารย์ไปเยี่ยมมาแล้วเนี่ยประมาณประมาณกี่หลังแล้วฮะที่พระอาจารย์มาไปไปมาก่อนหน้านี้ที่ผมไม่ได้ลงมา
ก่อนหน้านี้เมื่อกี้เราไปกันมาสี่หลังแล้ว
มาร่วมกับพระอาจารย์ อ๋อสี่หลังนะครับ
ซึ่งอยู่ติดติดกันอย่างเงี้ย
แล้ววันอื่นๆนะฮะที่พระอาจารย์ทำมาก่อนหน้านี้ที่ว่าทำมาแล้วยี่สิบสามวัน
โอ้น่าจะ ถ้ารวมแล้วน่าจะห้าหกสิบหลังคาเรือน
เยอะใช่ไหมครับ <laughs> โอ้หกสิบหลังคาเรือนนะครับ
ถ้าเป็นจำนวนคนก็เกือบสองร้อยคนไปแล้ว
โอ้
อ่าเพราะว่าหลังบ้านหนึ่งก็สามคนสองคนคนหนึ่ง
อืมครับ
สี่คน แล้วแต่จำนวนก็คือไปถึงอำเภออื่นด้วย
นะฮะ อันนี้คือชุมชนอะไรนะครับพระอาจารย์
นี่ชุมชนบ้านหินแท่น
อืม
บ้านหินแท่น
บ้านบ้านอะไรนะครับ
เมื่อกี้บ้านหินแท่นก็คือวัดหินแท่นแบบนี้
บ้านหินแดนอ๋อครับ
จริงๆเมื่อก่อนเรียกหินแดน
อ๋อ
มันจะเป็นหินหินแดนนะนะคล้ายๆหินกรวดอะไรพวกนี้
โอ้นี่ครอบครัวใหญ่
นี่เป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยถึงจะไม่พอเดี๋ยวก็ต้องมาเติม
นั่นฮะช่างกล้องแพนไปนะฮะ
ใช่ต้องมาเติม
ช่างกล้องแพนไปฮะช่างกล้องแพนไป เนี่ยสังเกตว่าโยมอยู่เยอะนะฮะอยู่กันเยอะ
นี่ก็ ไม่ได้ตั้งตัวเลยรู้ตัวเองว่าต้องกักตัวไม่กี่ชั่วโมงนี่เอง
<laughs>
ไม่ได้ตั้งตัวกันเลย
อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะฮะ
แต่อย่างที่บอกพอมามีกลุ่มเสี่ยงปุ๊บเนี่ยเราก็จะบล็อกเลย
ครับ
อย่างกับข้าวอย่างเงี้ย
อืม
อ่า อย่างเงี้ยเดี๋ยวกับข้าวเนี่ยเดี๋ยวเรามาเติมผู้ใหญ่มาเติมถ้ามันขาดมันเหลือมันหน่อยเรามาเติมเลย
อืมครับ
คือเบื้องต้นเรามาให้ก่อน
ครับพระอาจารย์ โอ้มีตัวเล็กอยู่ แล้วอย่างนี้เขามีลูกเล็กอย่างนี้นะครับพระอาจารย์
ก็ต้องกักด้วยครับ
โอ้ต้องคุณต้องกักหมด
แต่ยังโชคดีว่าอำเภอด่านมะขามเตี้ยเนี่ย คุณหมอที่อำเภอด่านมะขามเตี้ยท่านบริหารจัดการดี
อืมครับ
นะฮะก็คือการตีฟันธงว่า เราไม่มีมีเตียงให้สำหรับทุกคนได้เลย
อ๋อมีเตียงมีเตียง
ครับรีสอร์ทรีสอร์ทแถวนี้ให้ความร่วมมือหมดนะครับ
อ๋อครับ
สนามกอล์ฟเอเวอร์กรีน
คือให้ใช้สถานที่ทำทำเตียง
ใช่ก็เป็นเป็นโรงพยาบาลสนามเลย
จ้าค่ะนี่นี่ตัวเล็กตัวเล็ก <laughs> อ๋อระวังไข่แตก
น้องไข่แตกกันโลก ผู้ใหญ่เลย ไม่ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเด็กกันนั่นหนึ่งไม่เป็นไร
<laughs> อ่าเห็นไข่
โยมมียาฟ้าทลายโจรด้วยนะมาม่าข้าวสารเนี่ยท่านอาจารย์มหาไพวัน ท่านมาพอดีก็เลยชวนท่านอาจารย์มาลงพื้นที่เลย
เนี่ย คือถ้ามีอาการไข้อะไรก็ค่อยทานนะโยมฟ้าทลายโจรน่ะ
ฟ้าทลาย คือคือถ้ามีอาการค่อยทานหลังอาหารสี่เม็ดถ้าไม่มีอาการไม่ต้องนะ ขาดเหลืออะไรบอกผู้ใหญ่เดี๋ยวตอนเที่ยงมีกับข้าวมาให้นะคุณโยมนะ
โยมอยู่กันกี่ท่านเนี่ยกี่คนน่ะ เยอะเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่พอต้องมาเติมมาเติมตรงเนี้ยเดี๋ยวข้าวสารเติมได้
เอ อ
ตัวเล็กเยอะเลยสามคน
<laughs>
อื เอาเป็นกำลังใจให้การสิบสี่วันแป๊บเดียวคุณโยม นะ
นะ
ถ้าเหลืออะไรบอกกันได้
ก็เสร็จแล้วนะโยมนี่ก็หลังที่สอง
ถึงจะสี่หลังได้
อืมตัวนี้อยู่ติดติดกันเลยนะอาจารย์บอกว่าสี่หลัง ทีแรกอาจารย์ว่าจะยุติแล้วใช่ไหมฮะไอ้ครัวครัวกลาง
ก็ก็คำนวณแล้วอีกสักสิบวันก็จบแล้วเพราะว่า
ทีแรกจะจบโครงการแล้ว
ดูคนเริ่ม
ครับ
คือคือตอนเนี้ย เราทำอาหารส่งให้กับคนที่รักษาตัวเสร็จแล้ว
ครับ
มันไม่มีเคสใหม่เพิ่มไงเราก็มองว่า
อืม ตอนแรกที่ว่าจะหยุดเพราะว่ามันไม่มีเคสเพิ่ม
ไอ้คน ใช่มีมีมีแค่คนเก่าก็คือคนที่ไปรักษาแล้วกลับบ้านมากักตัวเนี่ยแหละ
ครับ
ไปมาวันนี้โผล่ขึ้นมา
<laughs> มีเพิ่ม
ไม่น่าเชื่อ
ไอ้ที่เขาต้องกักตัวเนี่ยเพราะอะไรฮะอาจารย์นะกลุ่มใหม่
คือตามมาตรการ คือตามมาตรการของ
เขาไปทำงานนอกพื้นที่หรือว่าอะไรฮะ
เอ่อที่กลับมาใช่ไหมคือรักษาเป็นโควิด แล้วเขารักษาหาย
ครับ ครับ
รักษาหายกลับมาต้องกักตัวสิบสี่วันอีกทีหนึ่ง
อ๋อคืออ๋ออ๋อใช่ใช่
อ่า
อาจจะเหมือนที่ผมคุยกับอาจารย์สมปองนะฮะก็บอกว่าช่วงที่ติดก็สิบสี่วันแต่หลังจากรักษาแล้วก็ต้องอีกสิบสี่วัน
อ่า สิบสี่วัน
รวมแล้วก็จริงๆก็คือยี่สิบแปดวัน
ใช่เพราะตอนหลังเนี่ยรับดูแค่คนที่หายแล้ว
อืม ครับ
แล้วมันมีของใหม่เพิ่มแล้วคิดว่าคงจบ ไปมามันไม่จบมันก็คือมีของใหม่แล้วรอบนี้น้ำไว้ข้างล่างก็ได้คุณโยม
นี่นะฮะเราก็จะวางอย่างนี้เลยนะฮะ
พรุ่งนี้เราเพิ่มเติมได้เรื่อยๆแต่เราจะไม่ไม่แจกให้มันล้นให้มันเฟ้อ
วิธีการ อืม คือถ้าหมดเดี๋ยวเรามามาช่วยอีก
ใช่เติมเขาก็เขาจะมีมีแจ้งมีเพิ่มมาตลอดเลย
อืมครับ อันนี้ก็คือโยมที่กักตัวนะฮะ
โยมที่กักตัว
อืม
คุณโยม ฟ้าทลายโจรมาม่าข้าวสารท่านอาจารย์มหาไพวันมาจากวัดสร้อยทองกรุงเทพ นำมาพอดีเลยรู้ข่าวก็เลยชวนกันมาแจกเลย ฟ้าทลายโจรเนี่ยถ้าคุณโยมมีอาการไข้ นะคุณโยมค่อยทานหลังอาหารสี่เม็ดถ้าไม่มีไม่ต้อง ขาดเหลืออะไรคุณโยมแจ้งผู้ใหญ่ ช่วงเที่ยงเดี๋ยวจะมีกับข้าวมาให้ทุกวันเลยจนสิบครบสิบสี่วันเป็นกำลังใจให้โยมอยู่ให้ครบสิบสี่วันแล้วใช้ชีวิตอย่างปกตินะ
สู้ๆนะโยมนะแป๊บเดียวสิบสี่วันแป๊บเดียวแป๊บเดียว
นะ มีอะไรแจ้งกันได้เลย
เดี๋ยวท่านอาจารย์ประหลัดท่านมีอาหารทำอาหารให้ นะฮะ
อ่าโชคดีคุณโยม
ไปก็อย่างนี้นะฮะ ก็ชื่อสมชื่อโครงการนะโยมนะเพราะว่าโครงการเขาบอกแล้วครัวกลางเราไม่ทิ้งกัน
อ่าเราเป็นโครงการให้ทุกหมู่บ้าน
อาจารย์มี concept วิธีคิดยังไงฮะถึงเริ่มทำพวกนี้ ลึก
คือ คอนคอนเซ็ปต์วิธีคิดก็คือเราก็ เราเห็นคนกักตัวเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาจะพูดกันว่าถ้าให้ฉันกักตัว
ๆครับ ครับ
แล้วฉันจะเอาข้าวที่ไหนกิน
อืมอันนี้พื้นฐานเลย
อืม นี่พื้นฐานเลยเขาอยู่ไม่ได้แน่งานก็ไม่ได้ทำแล้ว
ครับ ครับฉันจะกินอะไรอ่ะให้ฉันกักตัว
อ่า แล้วให้กักตัวอีก
ไอเราก็ช่วยในส่วนที่เราช่วยได้พระอาจารย์ก็คิดว่าเอออย่างน้อยถ้าเขามีข้าวสารอาหารมี
ใช่ เบื้องต้น
มีเบื้องต้นเขาอยู่ได้เขาน่าจะพออยู่ได้
อ่า พออยู่ได้แต่เราก็คือคนมันแข็งแรงเนี่ย
อืม ครับ
ก็อยากจะกินอยากจะอะไรเหมือนกับคนปกติเนี่ย
ครับครับ
เพราะนั้นเราก็จะทำอาหารให้อย่างดี
อืม
นะฮะเพื่อให้เขารู้สึกว่า
เมื่อกี้อาตมาไปเยี่ยมโรงทานพระอาจารย์มาแล้วฮะโรงครัวหม้อใหญ่สองหม้อ
เอาอย่างหม้อเอาสองหม้อแต่พรุ่งนี้ต้องเพิ่มแหละ
เฉพาะกับข้าวล้วนๆเลย อ๋อต้องเพิ่มอีกนะฮะเพราะว่ามีเคสเพิ่ม
เพราะว่าไม่ไม่ไม่พอแล้วใช่เพราะปกติเพิ่มทีสองสามแต่รอบนี้เพิ่มทีสิบหก
อืม
อ่าเพิ่มทีสิบหก
ตอนนี้ก็เป็นหลังที่ที่
นี่อีกหลังหนึ่ง อันนี้หลังที่ที่สามนะแล้วมีสี่นู่นอีกหลังนะ เจริญพรคุณโยม ครัวกลางวัดถ้ำเขาชะอางเผอิญวันนี้ รู้ข่าว ว่าคุณโยมต้องกักตัวท่านอาจารย์มหาไพวันจากวัดไส้ทองมาพอดีนะก็เป็นพวกข้าวสารอาหารแห้ง ก็มามอบให้คุณโยมใช้ในการกักตัว มียาฟ้าทลายโจรด้วย ถ้าคุณโยมมีอาการเป็นไข้ ให้กินหลังอาหารสี่เม็ด สามเวลาเลยนะท่านอาจารย์นะ
ครับ
สามเวลาเลย
ถ้าหนูไม่ได้มีไข้อะไรก็ไม่ต้องทานนะ แต่ถ้าเริ่มรู้สึกว่าเริ่มมีไข้มีอะไรก็ทานฟ้าทลายโจรช่วยนะ
อ่า
อยู่กี่คนน่ะ
อ่า อยู่สามคนแม่ลูก
ฮะ สามคนแม่ลูก
เอาเพื่อนกัน อ่าก็เดี๋ยวทุกเที่ยงผู้ใหญ่จะเอาอาหารมาให้
<laughs> โอเค อืม
อย่าออกไปไหนนะลูก
อยู่ได้ไหมสิบสี่วัน
คือ นั่งกดมือถือไป นะ
<laughs> เล่นมือถือไปก่อน
เที่ยวทิพย์ไปก่อนนะคือถ้าเราร่วมมือกันน่ะมันเชื้อจะไม่กระจายลูกเราจะ
<laughs>
เราผ่านสิบสี่วันไปได้เนี่ยเราก็จะใช้ชีวิตได้อย่างปกตินะขาดเหลืออะไรบอกผู้ใหญ่บ้านนะบอกผู้ใหญ่ตุ๊กเดี๋ยวผู้ใหญ่ตุ๊กประสานงานให้นะอ่าโชคดีเจริญพรจ้ะ อ่า
อันนี้เราเดินไปได้ไหมฮะยังเดินไปได้อยู่ไหมฮะ
อีกหลังนะ
ได้ไกลไหมฮะ โอเคงั้นก็อ่าเดี๋ยวเราขึ้นรถนะฮะ
ไกล อาจารย์อาจารย์ไลฟ์บนรถไปเรื่อย
ฮะโอเคฮะไป
ให้ผมไหมหรือเราไม่ต้องหรอกเนาะ
ไม่ต้องครับอาจารย์เดี๋ยว
เราคนละที่กัน
ครับเดี๋ยวก็
อืม
เดี๋ยวขอใหม่พระอาจารย์ครับ
เราคนละที่กันอาจารย์ไลฟ์พูดไปเรื่อยแป๊บเดียวนิดเดียว
<laughs> อ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปต่อนะฮะโยมไปต่อ ที่อันนี้ครบแล้วสี่หมู่บ้านเนาะฮะสี่หมู่บ้านแต่ว่ายังมีอีก ต่อมาเนี่ยตั้งใจลงมานะฮะวันนี้ตั้งใจมาเพราะว่าทราบข่าวหลายวันและเห็นนะฮะเห็นจากใน Facebook เพราะว่าเป็นเพื่อนกับท่านอาจารย์ปลัดวิสรุตท่านอาจารย์ปลัดวิสรุตเอ่อท่านอาจารย์ปลัดวิสรุตเนี่ย ท่านอยู่วัดถ้ำเขาชะอางนะฮะ ก็เป็นสหธรรมิกกันเป็นพี่เป็นน้องกันนะฮะเห็นท่านทำโครงการ เอ่อครัวกลางเราไม่ทิ้งกันเนี่ยก็ อยากที่จะมาช่วยท่านเนาะเพราะว่าก็มีญาติโยมบริจาคข้าวของมาเพิ่มเติมนะฮะอย่างเช่นมาม่าน้ำดื่มชุด พี พี อี แล้วล่าสุดก็ได้ฟ้าทะลายโจรมาด้วย ก็คิดว่าเนี่ยตรงไหนจุดไหนที่ เราไปช่วยเหลือแล้วมันเกิดประโยชน์เราก็อยากไปช่วย ตรงจุดนั้นนะฮะที่โยมเห็นเนี่ยบางส่วนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปต่อ นู่นฮะยังมีอีกหมู่บ้านโอเคก็ ฝากไว้แค่นี้นะโยมนะเอามาให้ดูกิจกรรมว่าวิธีการเวลาเราลงมาช่วยชาวบ้านในชุมชนเนี่ยเราทำกันยังไงก็คือมาให้กำลังใจถามว่าทำไมต้องมาก็พระมาก็ได้ให้กำลังใจนะเหมือนเราไปบ้านยายเมื่อกี้นะฮะไม่ได้ถ่าย ยายก็เห็นพระเขาก็ดีใจนะได้พระเรามาเยี่ยมให้กำลังใจเขาก็มีกำลังใจที่จะสู้ที่จะกักตัวนะฮะอ่ะคลิปนี้ก็ฝากญาติโยมทุกคนไว้แค่นี้นะฮะโครงการครัวกลางเราไม่ทิ้งกันนะฮะพระช่วยญาติโยมนะฮะ